ประกันบำนาญลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 300,000 เมื่อเรามีรายได้ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีแล้ว เราก็ควรจะวางแผนภาษีของตัวเองนะคะ การวางแผนภาษีจะช่วยให้เราประหยัดภาษีของเราในแต่ละปีได้ เพราะยิ่งรายได้เราสูงขึ้น อัตราภาษีเราก็ยิ่งสูงขึ้น ก็จะต้องเสียภาษีเยอะขึ้น บางคนอาจเคยได้ยินคำว่าประกันบำนาญ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าประกันแบบบำนาญมันคืออะไร แล้วช่วยเราในการประหยัดภาษีได้ยังไงบ้าง ประกันบำนาญนะคะ เป็นประกันชีวิตรูปแบบหนึ่ง หมายถึงว่ามีความคุ้มครองในกรณีที่เสียชีวิต ครอบครัวก็จะได้เงินก้อนจำนวนหนึ่งออกไป แต่ประกันรูปแบบนี้มีความคุ้มครองชีวิตไม่ได้สูงมาก ถ้าเทียบกับเบี้ยที่จ่าย แต่ว่าเป็นแผนที่ออกแบบมาเพื่อวางแผนเกษียณ หลังจากที่เราจ่ายเบี้ยไปครบกำหนดตามเงื่อนไขของกรมธรรม์แล้วอะตอนที่อายุเกษียณก็จะมีเงินเรียกว่าเงินบำนาญหรือเงินคืนออกมาให้เราใช้จ่ายในทุกๆ ปี โดยประกันบำนาญแบบที่สามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะ จะต้องเข้าเงื่อนไขตามนี้ 1. อายุของกรมธรรม์จะต้องเป็นสัญญา 10 ปีขึ้นไป 2 คือต้องทำกับบริษัทประกันที่อยู่ในประเทศไทย 3 คือจ่ายเบี้ยครบก่อนที่จะรับผลประโยชน์ อย่างเช่น แผนบำนาญเบี้ย 9 ปี ก็คือจ่ายเบี้ย 9 ปีก่อน ค่อยเริ่มรับเงินบำนาญ 4. เงินผลประโยชน์หรือเงินบำนาญเนี่ยจะต้องได้รับตอนอายุ 55 เป็นต้นไป 5 คือลดหย่อนภาษีได้ตามที่จ่ายจริงนะคะ แต่ว่าซื้อได้สูงสุดเนี่ยเบี้ยจะต้องไม่เกิน 15%ของเงินได้ในปีภาษีนั้นๆ ลดหย่อนภาษีได้ตามเบี้ยที่จ่ายจริงนะคะ ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี แต่ว่าประกันบำนาญอย่างที่บอกมันเป็นประกันชีวิตรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นในหมวดของการลดหย่อนค่าประกันชีวิตที่สูงสุดจ่ายจริงไม่เกิน 100,000 บาทเนี่ย ตรงเนี้ยสามารถใช้ในส่วนของประกันชีวิตแบบบำนาญลดหย่อนได้ด้วย บางคนที่ไม่มีประกันชีวิตเลย หรือไม่มีประกันสุขภาพเลย ซื้อประกันบำนาญทั้งหมด 300,000 บาท ก็สามารถใช้เบี้ย 300,000 เนี่ยลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวน 6 เงื่อนไขสุดท้ายก็คือเบี้ยที่เราจ่ายไปเนี่ย เมื่อรวมกับการลดหย่อนอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนการเกษียณ อย่างเช่นพวก SSF RMF Provident Fund เนี่ยสูงสุดแล้วรวมกันต้องไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีภาษี ในการจะตัดสินใจเลือกซื้อแผนประกันแบบไหนนะคะ ก็ต้องพิจารณาจากหลาย ๆ ปัจจัยนะคะหนึ่งอย่างของประกันบำนาญก็คือบางแผนเนี่ยมี requirement ว่าจะต้องจ่ายเบี้ยไปจนถึงอายุเท่าไหร่ อย่างเช่น จ่ายจนถึงอายุ 59 เลย ถึงจะมีเงินบำนาญออกมา เพราะฉะนั้นก็ต้องดูวางแผนในระยะยาวด้วยว่ามันมี commitment มันมีภาระผูกพันที่เราจะต้องจ่ายไปถึงเมื่อไหร่ แล้วก็ดูผลประโยชน์ของแต่ละแผนดีๆ ว่ามันมีเงินคืนหรือมีความคุ้มครองที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากติดตามกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับจิงโจ้ใน Agent Talk บ๊ายบาย.